อันนี้ก็ถือว่าเป็นวงการที่ ทุกคนก็ใช้คำนี้มาอยู่ตลอดโดยเฉพาะคนไทยกับคำว่าชักดาบเนี่ยนะครับในที่สุดเนี่ยนะฮะสถานการณ์ของการที่รัฐบาลรัสเซียไม่สามารถจะไถ่ถอนพันธบัตรได้และก็เกิดสภาวะชักดาบขึ้นมันเป็นการชักดาบของรัฐบาลรัสเซียครั้งแรกในรอบ104 ปีหรือตั้งแต่ตอนที่เกิดปฏิวัติบอลเชวิกในประเทศรัสเซียเป็นต้นมาครับ ก็ถือว่าเป็นไปตามที่หลายคนคิดอยู่ส่วนหนึ่ง ก็ถือว่าฮือฮาในระดับหนึ่ง เรียกได้ว่าพาดหัวข่าวพาดหัวข่าวจองพื้นที่สื่อได้เต็มที่ส่วนผลกระทบที่มันจะตามมาอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับเพราะว่าในที่สุดเนี่ยนะฮะเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน ตามเวลาบ้านเรา ตรงกับเที่ยงคืนของรัสเซีย รัสเซียไม่สามารถที่จะไถ่ถอน พันธบัตรรัฐบาล 2 รุ่น ซึ่งพันธบัตรรัฐบาล 2 รุ่นเนี่ยมีมูลค่าทั้งหมด 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 360,000 ล้านบาท เขาไม่สามารถจะนำเงินมาไถ่ถอนให้กับผู้ที่ถือครองพันธบัตรของรัฐบาลรัสเซียในสกุลเงินต่างประเทศ 2 รุ่นนี้ได้ทัน กำหนดเส้นตายเที่ยงคืนครับ และนั่นก็เลยทำให้ ประเทศรัสเซียนั้น ตกเข้ามาอยู่ในสถานะของการไม่สามารถไถ่ถอนคืนให้กับเจ้าหนี้หรือผู้ถือพันธบัตรลงทุนได้ ก็คือเข้าข่ายที่เรียกกันว่าชักดาบหรือ default status นะทีนี้พันธบัตรรัสเซียเนี่ยนะครับในสกุลเงินต่างประเทศ2ชุดเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเขามีวันครบกำหนดเวลาในการไถ่ถอนคือต้องหาเงินเนี่ยนะฮะมาซื้อคืนจ่ายให้กับเจ้าหนี้หรือคนถือพันธบัตรรัฐบาลรัสเซียเนี่ยตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคมปี 65 แต่โดยในวงการของพันธบัตรหรือหุ้นกู้เนี่ยนะครับสมมุติว่าหุ้นกู้หรือพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยมีกำหนดไถ่ถอนวันสุดท้ายเท่านี้ แล้วไม่ทันเขาจะยังอนุญาตให้มีช่วงฮันนีมูนอีก30 วัน นับจากวันกำหนดครบกำหนดการไถ่ถอนตามที่ระบุเอาไว้ในหุ้นกู้หรือพันธบัตรรัฐบาลชุดนั้น เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเส้นตายแรกเนี่ยจะจบ 27 พฤษภาคม 65 แต่ตอนนั้นรัสเซียก็ยังไม่สามารถเอาเงินมาไถ่ถอนได้เขาก็มีเวลาให้อีก30 วัน ต่อลมหายใจอีก จนกระทั่งในที่สุดมันก็มาตรงกับวันที่ 27 มิถุนายน ก็เป็นว่าคนที่อยู่ในวงการตลาดทุนคนที่อยู่ในวงการตลาดตราสารหนี้คนที่อยู่ในวงการเกี่ยวกับเรื่องตลาดพันธบัตรรัฐบาลทั่วโลกเนี่ยก็ลุ้นใจจดใจจ่อครับว่าที่สุดกระทรวงการคลังสหรัฐเนี่ยจะทำได้โทษกระทรวงการคลังของรัสเซียจะทำได้ไหมทำไม่ได้ละสิเนี่ย ทีนี้พอทำไม่ได้เนี่ยก็กลายเป็นว่ารัสเซียเนี่ย ไม่เคยผิดนัดชำระหนี้ ไม่เคยไม่มีเงินจ่ายเจ้าหนี้ ไม่เคยชักดาบเอาดื้อๆในรอบ 105 ปีเป็นต้นมาหรือนับตั้งแต่ปี 1917 ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงของการปฏิวัติรัสเซียที่เรียกว่าสมัยบอลเชวิก คิดดูสิครับ ศตวรรษเศษ105 ปีที่รัสเซียไม่เคยชักดาบเป็นเด็กดีมาตลอดคงเส้นคงวา ขายพันธบัตรยังไงถึงกำหนดระยะเวลาก็มีเงินมาไถ่ถอนให้กับเจ้าหนี้หรือคนลงทุน สิ่งตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับผลปรากฏว่า รัสเซียไม่มีเงินจ่ายจริงหรือ รัสเซียไม่มีหน้าตักจริงหรือ รัสเซียไม่มีทุนสำรองระหว่างประเทศที่เกิดขึ้นจากการส่งออกค้าขายแถมเป็นประเทศที่เป็นผู้ส่งออกสินค้าโภคภัณฑ์วัตถุดิบอันดับต้นๆของโลกเลยหรือ คำตอบคือมีครับนะถ้าเราจะดูกันตรงนี้เราก็จะพบว่าจริงๆรัฐบาลรัสเซียเนี่ยนะมีภาระรับผิดชอบที่จะต้องไถ่ถอนเงินให้กับบรรดาเจ้าหนี้หรือคนที่ลงทุนซื้อพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยนะฮะอยู่ที่ประมาณ 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็คือประมาณ 1.44 ล้านล้านบาท ในจำนวน 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐคือครึ่งหนึ่งเนี่ยคือประมาณ 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือเป็นเงินไทยประมาณ 72,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับเป็นเจ้าหนี้ต่างประเทศ อันนี้คือภาระที่รัสเซียมีอยู่นะครับ ทีนี้สิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าหน้าตักมีไหมมี ก่อนจะถึงวันที่ทำสงคราม 24 กุมภาพันธ์ 2565 รัสเซียมีทุนสำรองระหว่างประเทศซึ่งก็ประกอบไปด้วยสกุลเงินตราต่างประเทศแล้วก็ทองคำที่อยู่ในทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยนะครับรวมกันทั้งหมดเนี่ย 640,000 ล้านบาท นั้นเอา36คูณตอนนี้รัสเซียมีหน้าตักในทุนสำรองระหว่างประเทศสูงถึง 23 ล้านล้านบาท แต่ก็เป็นเรื่องที่รัสเซียอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้ นะฮะหรือว่าเหตุการณ์มันมาเร็วกว่าที่คาดก็ได้เพราะว่าไอ้เจ้าทุนสำรองระหว่างประเทศของรัสเซียที่มีถึงกว่า 640,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 23 ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับ สัดส่วนใหญ่ของทุนสำรองระหว่างประเทศของรัสเซียนั้นถูกฝากอยู่ในต่างประเทศ พอถูกฝากอยู่ในต่างประเทศ นับตั้งแต่ที่นานาชาติโดยเฉพาะโลกตะวันตกใช้มาตรการคว่ำบาตรทางการเงินเศรษฐกิจการเงินและระบบการชำระเงินที่รุนแรงครั้งประวัติศาสตร์กับประเทศหนึ่งของโลกเช่นรัสเซีย มันเลยทำให้สินทรัพย์ ต่างๆในทุนสำรองระหว่างประเทศของรัสเซียที่ฝากอยู่ในต่างประเทศไม่สามารถ ดึงกลับสู่ประเทศได้ทัน ไม่สามารถสั่งให้มีการชำระ ในต่างประเทศได้ทันเพราะขณะนี้ถูกอายัดทรัพย์สินถูกคว่ำบาตรทุกรูปแบบ เพราะฉะนั้นถึงฉันได้บอกว่าไอ้การชักดาบคราวนี้ของรัสเซียเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีหน้าตักจ่ายหรือ จ่ายไม่ทัน มีแต่จ่ายไม่ได้ แถมจ่ายแล้วเป็นปัญหา สิ่งสำคัญต่อไปตอนนี้ก็คือว่า ด้วยความที่สถานะ default เกิดขึ้นหรือผิดนัดชำระหนี้ มันจะส่งผลต่อไปในระยะยาวกับรัสเซียครับ โดยเฉพาะการระดมทุนไม่ว่าจะมาจากทางภาครัฐหรือเอกชน จากนี้ไปเนี่ยจะเจอภาวะที่ลำบากมากยิ่งขึ้นเจอข้อจำกัดมากยิ่งขึ้นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่จะตามมาต่อไปก็คือสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือในการลงทุนของระดับประเทศชั้นนำทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นทั้ง Fitch Moody S&P หรือว่าจะเป็นในแต่ละภูมิภาค ก็จะให้อันดับความน่าเชื่อถือในการลงทุนหรือเรตติ้งที่ลงทุนในประเภทตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้ของเอกชนรัสเซียนั้นอยู่ในสถานะที่เข้าข่าย default เหมือนกัน หรือเข้าข่ายลักษณะ ชักดาบ หรือ ไม่สามารถไถ่ถอนคืนได้ ทีนี้พอถูกจับอย่างนี้ก็จะกลายเป็นว่าต้นทุนในการที่จะต้องระดมทุนเพื่อที่จะออกหุ้นกู้เช่นเอกชนเพื่อที่จะออกพันธบัตรรัฐบาลของภาครัฐและก็นำเงินมาหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่จะมีต้นทุนที่พุ่งแพงสูงสุดเป็นประวัติการณ์ หรือถึงขั้นไม่สามารถจะทำได้ซะด้วยซ้ำไป นี่คือผลกระทบที่จะต่อมานะครับ และนั่นหมายความว่ารัสเซียเองเนี่ยนะฮะถึงนาทีนี้เนี่ย เกมสงครามไม่จบ เกมคว่ำบาตรยืดเยื้อและแถมจะรุนแรงต่อไปเรื่อยๆในขณะเดียวกันสภาวะเศรษฐกิจของรัสเซียเองนับจากนี้เป็นต้นไปถึงมันจะผ่านมาแล้วร่วม4 เดือนตั้งแต่วันทำสงครามแต่ผลกระทบระยะยาวจะเริ่มปริออกมาทีละจุดทีละจุดทีละจุด และนั่นในระยะกลางถึงยาวเศรษฐกิจรัสเซียเองก็จะเผชิญปัญหาหลายอย่างเกิดขึ้น ท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าเดิมเคยค้าขายกับทั่วโลกคบได้ทุกฝ่าย แต่ในขณะนี้ที่ค้าขายไม่ได้ทั่วโลกแถมจะต้องมาคบกับในฝ่ายที่สนับสนุนตัวเอง แถมในฝ่ายที่สนับสนุนตัวเองซึ่งกำลังจะซื้อสินค้าหรือซื้อไปแล้วจากรัสเซียไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือสินค้าโภคภัณฑ์ก็กดราคาขายต่ำมีอำนาจในการต่อรองกดได้ และพร้อมจะเป็นพันธมิตรด้วย เพราะฉะนั้นเงินที่เคยได้เต็มๆไม่ได้เต็ม เงินที่ได้มาแบบเนื้อๆน้ำๆสบายๆยาก แถมลำบากต้นทุนเพียบ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปกับสถานะของการชักดาบครั้งแรกในรอบ105 ปีของรัสเซีย แต่ที่ผมบอกไปนะฮะพวกนี้มันจะตีชิ่งกระทบไปถึงต้นทุนในการดำเนินกิจกรรมกิจการทางเศรษฐกิจของทางภาครัฐและเอกชน และที่สุดมันก็จะตีกลับมาเป็นรายได้ตรงนี้นะครับดังนั้นสถานะตรงนี้เราจะจับตากันต่อไปครับเมื่อรัสเซียไม่สามารถรักษาสถานะของการเป็นประเทศที่ ยึดมั่นและก็ปฏิบัติตามในการไถ่ถอนหนี้ได้เนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะตามมาในอนาคตและมันก็จะกระเทือนหรือสะเทือนมาถึงวงการนั้นการเงินตลาดทุนของทั่วโลกหรือไม่นั่นเป็นเรื่องที่น่าจับตามองกันต่อไปนะครับ